Being Bebe Present Nine Entertain Freshy ปั้นหนุ่มสาวหน้าเด็กให้เป็นดาว จากบททดสอบสุดท้าทาย คัดหนุ่มสาวหน้าเด็กนับพันเหลือเพียง สิบสอง คนเท่านั้น ให้เรียนรู้จริงทั้งบทบาทพิธีกร บุคลิกภาพ ภาษา และการแสดง
เป็นไงคะ
ก่อนฝึกอย่างหนักในสนามจริง
Being Bebe Presents
ดิฉันและเพื่อนๆ
ชมสยามโอเชียนเวิลด์
แล้ววันนี้นะคะ
ผมก็อยู่ที่หน้า
เขามีความสุขดีกับการที่ที่ได้ฟังพวกเรา
เขาได้ถามว่าหลังจาก
ชมพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้ง
จะขอให้พี่วูดดี้เนี่ยให้กำลังใจหน่อยแล้วก็แนะนำน้องๆหน่อย
เพื่อก้าวสู่การเป็นพิธีกรมืออาชีพ
เรื่องนี้ได้ทำอะไรไปก็ต้องปล่อยตัวตาม
แต่ใครคนไหนจะเป็นพิธีกรคนใหม่ของรายการข่าวบันเทิง Nine Entertain ทาง Modernnine ทีวี เดี๋ยวรู้กัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะพี่เต๋าด้วยนี่
วันไหนนะที่เราสองคนมาอยู่ด้วยกันนะเมื่อไหร่ที่ภัทรวีบุญประเสริฐมาอยู่กับนันทกายอย่างนี้เนี่ยแปลว่าวันนี้ต้องมีอะไรพิเศษค่ะ
แน่นอน
ก็คือวันนี้เนี่ยเราจะมาบอกลาคุณผู้ชมค่ะ ไม่ใช่ อะไร
ไม่ใช่สิไม่ใช่ไม่ใช่ยังอยู่ยังอยู่นะคะคุณผู้ชมค่ะและเมื่อภาพที่เราได้ชมกันไปเมื่อสักครู่นี้นะคะที่คุณผู้ชมได้ชมเนี่ยก็จะเป็นการประมวลภาพนะคะในการประกวดในโครงการ
ไม่ใช่
Being Bebe Present Nine Entertain Freshie ปั้นหนุ่มสาวหน้าเด็กให้เป็นดาว ซึ่งตัดสินกันสดๆร้อนๆเมื่อวานนี้เองค่ะ
อือหือใช่ค่ะคุณผู้ชมจากกว่า สองพัน คนนะคะและณบัดนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาพบกับโฉมหน้าผู้ชนะค่ะ อ่า
เอาล่ะที่เห็นไปนั่นคือผู้ชนะจากการประกวดในครั้งนี้นั่นเองนะคะ
อ่าฮะหน้าใสกิ๊กอืม
อืมเมื่อวานนี้นะคะเราสองคนค่ะก็ทำหน้าที่เป็นพิธีกรแล้วก็ประกาศชื่อน้องตื่นเต้นมากๆค่ะและวันนี้นะคะเราจะทำความรู้จักกับน้องทั้งสองคนนะคะให้ดียิ่งขึ้นและที่สำคัญค่ะจะมีการเปลี่ยนตำแหน่งกันด้วยนะเออวันนี้ค่ะฝนกระแป๋วค่ะจะขอเปลี่ยนมาเป็นแขกรับเชิญของรายการ
อือหือ ค่ะ อ่า เออ
Nine Entertain กันบ้าง
ฝันมานานละอยากโดนรับเชิญอยากเป็นดารา
นะ ฝันมานานละ ถูกต้องเมื่อวานนี้พี่เป๋ายังเพิ่งพูดถึงเองนะคะแล้ววันนี้ค่ะน้องทั้งสองคนนี้ก็ต้องทำหน้าที่เป็นพิธีกรของรายการ
ใช่
Nine Entertain มาสัมภาษณ์เราสองคนด้วย
ค่ะ
ดูซิจะเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูกันค่ะ
ฟินเองนะคะสำหรับวันที่ สาม กรกฎาคมนี้นะคะ วัยรุ่นอย่างพวกเราก็อย่าลืมไปเลือกตั้งเพื่อคนดีของประเทศไทยค่ะ
คุณผู้ชมคะกลับมาช่วงนี้นะคะเราก็ได้เวลามาพูดคุยค่ะกับผู้ชนะจากการประกวด Being Bebe Present Nine Entertain Freshy ปั้นหนุ่มสาวหน้าเด็กให้เป็นดาวนะคะและตอนนี้ค่ะน้องๆทั้งสองคนก็อยู่กับเราแล้วเย้
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้โอ้โหมีใช่
แนะนำชื่อแนะนำชื่อ
ครับ
ตื่นเต้นกันจนเกือบลืมเลย
อืมตื่นเต้นตื่นเต้น
เอาน้องผู้หญิงนะคะน้องใบเตยพรพจีสิริสิทธิ์ค่ะ
ค่ะ นี่
อ่าสวัสดีแล้วก็น้องผู้ชายค่ะน้องกีกีรติสุภดิเรกกุล
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะทั้งสอง
เอ
ครับ
คนแล้วก็ต้องขอบอกว่าพี่ๆทั้งสองคนนะคะแล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนต้อนรับเข้าสู่บ้าน
อ
Nine Entertain ด้วย
ใช่
ขอบคุณครับ
วันนี้เราต้อนรับอย่างเป็นทางการ
ค่ะ
อ๋อ
อืมเอาจริงอะไรจริงของจริง
เนาะเนาะวันนี้ก็มีคุณพ่อคุณแม่มาให้กำลังใจ
ค่ะ
ใช่ครับผม
ด้วยนะคะสำหรับน้องๆทั้งสองคน
ใช่
อืม
สำหรับวันนี้ค่ะเป็นเทปแรกของน้องๆด้วยต้องขอย้อนกลับไปเมื่อวานนี้ก่อนนะคะเป็นไงบ้างตื่นเต้นไหม
ค่ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นครับ
ตอนประกวดค่ะ
มาก
ค่ะ
ตื่นเต้นมากเลย
ค่ะ
อือฮะ
มากเลยค่ะ
แล้วแบบว่าน้องๆเนี่ยเขาต้องได้โจทย์นะคะในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าต้อง
<laughs> ครับ
ใช่ค่ะ
สัมภาษณ์ดาราดังๆเป็นครั้งแรกด้วยอย่างน้องกีเนี่ยจับฉลากได้ใครคะ
ได้ดีเจเจแหม่มครับ
อ๋
อืม
อ
อ่าก็พอจับฉลากได้ก็รีบ search หาข้อมูลว่าเราจะถามเรื่องอะไรของเขาบ้าง
เหรอ ทันทีที่รู้ว่าเป็นดีเจเจ๊แหม่มรู้สึกยังไงรู้สึกกลัวไหม
กลัวอยู่เหมือนกันครับ
ใช่ไหมใช่ไหมเออเออเออแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
<laughs> เพราะว่าได้เขาเวลาเขาเวลาพูดเขาจะค่อนข้างแบบอารมณ์เยอะเรากลัวเราจะตามเขาไม่ได้อย่างเงี้
อืม
เออเออ
ยครับผม
อือหือ
เอออ่ะปุ๊บเสร็จแล้วก็ไป search หาข้อมูลดีเจเจ๊แหม่มใหญ่เลยแล้ว
ไป search หาข้อมูล ใช่ครับ พอได้หาข้อมูลเสร็จก็ไปขออาก่อนพยายามทำตัวเหมือนได้ทำเป็นพิธีกรจริงๆอะครับ
ค่ะ
อือหือ
เข้าไปพูดคุยก่อนขึ้นเวทีว่าผมอยากจะถามคำถามนี้นะครับอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะ
เอออันนั้นเป็นการเตรียม
เออเออดี
อ่าเป็นการ
สคริปต์ก่อน
ดีดีถือ
อ่าใช่
ด้วยอ่ะ
ถือได้ว่าเป็น
ครับ
เก่งเก่ง
เหมือนแบบ คล้ายๆแบบละลายพฤติกรรมนะเออ
เออนี่ไงนี่ไงนี่ไง
อ่านี่ก็จะเป็นการเนี่
นะนี
นี่ไง
ยครับ มี่การเชิญขึ้นมา
นี่ตอนอยู่บนเวทีเมื่อวาน
อ่า
ถูกต้องครับ
นี่ดูดู
สังเกตได้ว่ามือจะ สั่นก็เลยต้องจับเพจ
ตื่นเต้น
อ่
กับจับเพจ
จับเพจไว้
า
ไว้ให้แบบแน่นๆ
แต่ดูหน้าแล้วดูหน้าไม่รู้เลยว่าตื่นเต้นหน้าตามืออาชีพเก๊กเนียนนะเนี่ยอ่
ใช่
<laughs> ครับผม
า ดูสิ
น่า
แล้ว
แจ๋วเนี่ย
พยายาม
ตอนที่ได้สัมภาษณ์ดีเจเจแหม่มเขาเขามีแบบ
ครับ
แกล้งอะไรเราไหมในการตอบคำถามอะไรเงี้ยให้เราต้อีงแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า
ม มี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 แกล้งเหมือนกันครับเรื่องตอนแรกถูกเตรียมกันแล้วอยู่ตอบมาผิดคิวเราก็ต้องรีบรีบแบบใช้ไหวพริบตอบกลับไปอย่างเงี้ยครับ
เออ เอ อ ยังไงยังไงลองเล่าให้คุณผู้ชม
อ๋อ
อ่า
ได้ฟังหน่อยค่ะ
อย่างเช่นอ่ะถามเรื่องอนุรักษ์สัตว์
ค่ะ
มามามุกเพาะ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 อ่ามามุกรักชะนีอ่ารักชะนีแล้วก็
มามุกอ๋อใช่ เป็น เป็น
มุกเกงกวางจำได้
นี่จำได้ตอนแรกลักชนีค่ะเออเราเจ๊แหม่มเขาจะถามว่ารู้จักไหมคะชนีอ๋อ
เออ
แล้วก็ต่อไป
<laughs>
ต่อไปก็จะเป็นแบบว่าคำถาม
ต่อไปอ่ะเป็นถามคำถามตลกตลกแล้วก็อ่าแล้วก็ไหวพริบ
น่ารักน่ารักของ สไตล์ของดีเจเจ๊แหม่มเขา
ไหวพริบกลับไปนะครับ
อื
เนาะเนาะอ่ะ
ม
ครับ
นะ
น้องใบเตยน้องใบเตยจับฉลากได้
ค่ะ พี่กายรัชชานนท์ค่ะ
น้องเออต้องสัมภาษณ์น้องกายเป็นไงบ้างเจอปัญหาเจออะไรไหม
ก็ตอนแรกตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าพี่เขาฮอตมาก
อื
ใช่
มตื่นเต้นนี่หมายความว่ายังไงเขินแบบว่าเอ๊ะ
อ่ามีบ้างนิดนึงค่ะ
แล้วควบคุมอาการเขินตัวเองยังไงคะแฟนคลับเขาหรือเปล่าเนี่ย
ก็ ก็ไม่เชิงค่ะ
อืมอ่ะไงต่อไงต่อ
<laughs> ก็ ก็เป็นหน้าที่ต้องทำใช่ไหมคะ ก็เหมือนกัน
ถูก
เออ
ค่ะ ต้องมีการเตรียมตัวไปถาม
ค่ะ
ว่าโอเคจะถามคำถามนี้คำถามนี้นะ
อือหือ
ค่ะ
โอเคไหม
นี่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 
ค่ะ นี่
ค่ะ
นี่นี่
ค่ะก็เป็นภาพการเตรียมตัวก่อนหลัง
ข้างหลังเวที
ใช่ อันนี้อันนี้
เวทีก่อนที่จะขึ้น
เออ
ซ้อม
ไปซ้อมกันก่อนนะคะ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันอันนี้ตอนจับฉลากค่ะเมื่อกี้
นี่ส่วนอันนี้คืออยู่บนเวที
นี่ค่ะ
ใช
จริงเอ่อเป็นไงล่ะ
ตื่นเต้นมากค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะ
<chuckles>
แล้วมีมีอย่างที่เราแบบเฮ้ยที่เราคิดไว้ซ้อมไว้แล้วมันไม่ใช่อย่างที่เราซ้อมไหม
มากค่ะ ก็มีบ้างค่ะ
อืม
เพราะว่าพอขึ้นไปแล้วมีลืมลืมบทบ้าง
ค่ะ อ
พอื
มอืม
ก้มมองสคริปต์ก็หาไม่เจอ
อืม
อืม
ก็มีมีคู่ช่วยด้วยค่ะ
อือฮึ
แล้วก็พี่กายโชคดีว่าพี่กายไม่มีแกล้ง
ค่ะ
อ
ไม่มีทดส
อื
า
อบอะไรเราเลย
มใช
โชคดี่ไปโชคดีไป
ค่ะ
อันนั้นอันนั้นก็เป็นการฟันฝ่าบนเวทีนะคะซึ่งทุก
นะ ถูก ค่ะ
ใช่
อย่างจบแล้วกลายเป็นผู้ชนะแล้วทีนี้เรามาทำความรู้จักกับน้องๆให้ลึกยิ่งขึ้น
อืม ค่ะ
ครับ
อ่ะเริ่มจากฝ่าย
ค่ะ
น้องใบเตยกันบ้าง
หญิงก่อน ฝ่ายหญิงนี่เรียนอยู่ใช่ไหมคะที่ไหนคณะอะไรสาขาอะไร
เรียนอยู่ค่ะ ปีสองคณะศิลปกรรมศาสตร์ เอกการแสดงและกำกับการแสดงมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ
ฮะ เอกการแสดง Born to be ใช่ไหมคือพุ่งตรงมาเลยใจอยากใจฝัน
เรียนการแสดง
ใช่ค่ะ
อืม
ชอบชอบด้านนี้อยู่แล้วค่ะ
ค่ะแล้ว
แล้ว
แล้วมีลองแบบเคยไปประกวดเวทีไหนมาก่อนบ้างไหมคะน้อง
เคยค่ะ เพราะว่าเป็นคนชอบร้องเพลง แล้วก็
อืมนั่นไง
อ่
เสร็จ
นั่นไง
า
แล้วเสร็จแล้ว
นั่นไงเสร็จเรา
ใช่
เรียนร้องเพลงด้วยเหรอ
แล้ว เรียนค่ะ เรียนหลายที่แล้วก็ช่วงนี้พักไป เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาไปเรียนเท่าไหร่
ค่ะ
เดี๋ยวที่ไปประกวดนี่คือประกวดร้องเพลงใช่ไหมก่อน
ใช่
อ่
หน้านี้
ค่ะใช่ค่ะ
า
เออแล้วแล้วได้รางวัล
นะ
เสียงดี
ชนะจะอะไรอย่างเงี้ย
ยังไงหรือเปล่า
เสียงดีจริง
ไม่เคยได้เลย
ลูกอ๋อ ต้องพิสูจน์หน่อยละ
โชว์
ๆพิสูจน์เลยครับ
พี่แป๋วค่ะ
โชว์
วันนี้ค่ะฝนขอให้น้องใบเตยนะคะร้องเพลงโชว์คุณผู้ชมนิดนึงสักท่อนหนึ่งได้ไหมคะน้องใบ
ได้
อ่า
เตย
ค่ะ เอาเป็นเพลง
เอ
ขอหนึ่งท่อน
สากลแล้วกันนะคะ
อสักท่อนหนึ่ง
อือฮึ
เพลงช้าเพลงเร็วคะ
สักท่อนหนึ่ง
เพลงช้ากันค่ะ
เผื่อเพลงเร็วจะได้ขึ้นเต้น โอเคโอเคอ่ะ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 
<laughs> เพลงช้ากันค่ะ
สามสองหนึ่ง
อืม
And even if the sun refuses to shine, even if romance ran out of rhyme, you still have my heart until the end of time. You're all I need, my My Valentine
โอ้ยเพราะ
พี่ว่าน้องไม่ต้องเป็นแล้วพิธีกรอ่ะไปเป็นนักร้องเถอะโอ้ร้องเพลงเพราะม
ประมาณนี้ค่ะ
ใช่
าก
อีกนึงก็ต้องคงอีกหน่อย
อืม
Hell
นี้ก็ต้องมีช่วงแบบว่าให้น้องใบเตยร้องเพลงเนี่ยตอนวันงานอีเวนต์ต่างๆของ Nine Entertain เนี่ยต้องมีโชว์นิดนึง
เออเลิศ ขอโชว์เต้นนะคือคนนี้เขาร้องเก่งคนนี้เต้นเก่งมากค่ะ
เออ สองคนก็จะเต้นนะคะเป็นแดนเซอร์อยู่ข้างๆนะได้เลยค่ะนะ
อืม ถูก ทำได้แค่นี้ ทำได้แค่นี้โอ้
ทำได้แค่นี้
ยดีใจมีน้องพิธีกรที่ร้องเพลงเก่งที่
ค่ะขอบคุณค่
ค่ะ
ที่มีอยู่เก่านี่ไม่ได้เรื่องเลยค่ะอ้าวฝั่ง
ะ
มาที่
ผู้ชายบ้างฝั่งผู้ชายบ้าง
ฝั่งหนุ่มๆน้องกีกันบ้างดีกว่านะคะ
ครับผม
เห็นหน้าตาสดใสน่ารักร่าเริงแบบนี้น้องกีเนี่ยเขาก็มีมุมดราม่าเหมือนกัน
อุ้ยจริง
ครับ
เพราะว่าน้องกีค่ะ
เหรอ
ได้พบหน้าคุณพ่อเนี่ยแค่ครั้งเดียวเท่านั้นในชีวิตนี้
ครับ
ยังไงคะน้องกี
อ่าด้วยความที่คุณพ่อกับคุณแม่เลิกกันตอนยังไม่ได้เกิดนะครับแล้วก็แต่คือท่านไม่ได้หย่ากัน
อืม ค่ะ
พอเราช่วงประมาณอายุมต้นนะครับสิบสามเนื่องจากพอต้องไปเรียนที่อ่าไปสมัครเรียนแล้วต้องใช้หลักฐานทางด้านของคุณพ่อด้วยก็เลยไปเจือแล้วก็ขอหลักฐานมาเพื่อที่เอาไปประกอบการเรียนครับ
อือฮึ ค่ะ อ ม อืมนะนะ
อืม
อือฮึ
ด้วยเหตุนี้เนี่ยก็เลยทำให้น้องกีสนิทกับคุณแม่แล้วก็พี่สาวมากๆเลย
ใช่ครับ มาอยู่กันสามคนคุณแม่เลี้ยงคุณแม่เก่งมาก
อืม
คุณแม่เก่งมาก
เป็นทั้ง คุณแม่เป็นทั้งคุณแม่เป็น
ค่ะ
อ่านี่ค่ะ
พ่อเป็นคุณพ่อด้วยเป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นทุกอย่างเลยครับเป็นที่ปรึกษาหมดเลย
เป็น พี่สาวก็น่ารักมากด้วยเห็น
อืม
สาวครับ
เป็นหญิงเหล็ก
บอกว่าต้องเสียสละนะไม่เรียน
ครับ
อืม
ปริญญาโทเพื่อที่จะส่งน้องกีเรียนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ภาคอินเตอร์ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ เนื่องจากอ่าพี่สาวต้องบอกตรงๆเลยนะครับพี่สาวเป็นคนที่เรียนเก่งมาก
ค่ะ
พี่สาวเป็นคนที่เรียนเก่งมากคือได้เกียรตินิยมเออะไรตลอดแล้ว
อืม
พอดีช่วงนั้นอ่าพอพี่สาวจบปริญญาก็มีทุนมาต่อ
ค่ะ
มีทุนมาให้พี่สาวไปเรียนต่อแต่ว่าเนื่องจากเศรษฐกิจไม่ค่อยดีแล้วคือด้วยความที่กังวลว่าจะไม่สามารถอ่ารายได้ที่มีอยู่อาจจะไม่สามารถส่งผมต่อได้พี่สาวก็เลยโอเคเดี๋ยวทำงานก่อนละกันแล้วจะได้ส่งผมเรียนให้จบแล้วนี่ผมก็คิดว่าพอผมเรียนจบแล้วเนี่ยก็ทำงานส่งพี่สาวเรียนต่อโทสลับกันอย่างนี้ไปเอง
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ วันนี้มีอะไรจะพูดกับคุณแม่แล้วก็พี่สาวไหมคะอืม
ก็ต้องบอกกับคุณแม่กับพี่สาวว่าขอบคุณมากๆเลยครับที่แบบเลี้ยงดูดูแลมาดีมากทุกอย่างเลย
ค่ะ อือหือ
รักมากๆแล้วก็ทำได้ดีที่สุดแล้วครับวันนี้ผมดีใจมากที่มาอยู่ตรงนี้ครับ
อ
ค่ะเอา
ื
ล่ะเอาล่ะ
มวันนี้ก็เหตุการณ์เปลี่ยนนะคะ
ใช่ใช
ครั่บ
เป็นวันที่น้องกีเนี่ยจะได้กลับมาดูแลคุณแม่กับพี่
คุณแม่
ครับผม
สาวได้แล้ว
กับพี่สาวใช่ค่ะ
ได้ครับ
Nine Entertain เราสนับสนุนเต็มที่ค่ะน้อง
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใช่ใช่ค่ะ ต่อไปเนาะน้องน้องกีจะได้แบบว่าดูแลคุณแม่แล้ว
โอเค
ครับ
ก็พี่สาวบ้าง
ใช
แล้วด้วยค่วามที่สนิทกับพี่สาวแล้วก็คุณแม่นะ
อืม
มีความสามารถอีกอย่างหนึ่งนะคะที่หนุ่มคนนี้เนี่ยเขาแบบไม่มีหนุ่มที่ไหนมีความสามารถแบบนี้แน่นอน
อืม ทำอะไรไม่ทราบขนาดนั้นเลย
จริงๆแล้วเป็นความสามารถที่ฝน
อืม
love มาก
<laughs> รู้ละเกี่ยวกับ
นะ
ไปไปก็แล้ว
ของกิน
ครับ
ถูกต้องถูกต้องเออ
อ่า อ่า
ทำ
นั่นก็คือการทำอาหารนั่นเองแน่
ทำอาหารทำอาหารครับวันนี้ก็ทำ
อ่
ทำอะไร
เป็นข
า
ได้บ้างทำอะไรได้บ้างลูก
นม ทำอาหารก็ทั่วไปครับสปาเกตตี้
ค่ะ
พริกไทยดำแต่ว่าแต่ที่เป็นชอบจะเป็นหมวดของหวานมากกว่าอ่า
โอ้ ของหวานนี่ถูกใจฝนเลย
โดนใจโดนใจ
โดนใจธนากามากค่ะ
เออ
ครับผม
เมื่อวานนี้นะคะน้องกีเนี่ยก็ได้บอกพี่ฝนแล้วนะคะว่าจะทำเค้กกล้วยหอมมาให้แต่ว่าด้วยค่วามที่เมื่อวานอาจจะแบบ
ใช เตรียม
นอนดึกหรือว่าตื่นเช้าวันนี้ก็ต้องมาจัดรายการด้วยนะคะวันนี้ก็เตรียมเมนูอะไรมาฝากพี่ฝนแทน
อ่าไม่ทัน ครับ บานอฟฟี่ครับทำง่ายๆมากๆเลย
อื ม
ทำที่นี่ตรงนี้
ทำที่นี่ตรงนี้ได้เลยครับรับประทานได้เลย
และนันทกาจะรับประทานตรงนี้ด้วย
ได้เลยครับ
นะคะ เดี๋ยวเรามูฟไปด้านนู้นกันดีกว่า
เอามามามา
ได้ครับ
ค่ะคุณผู้ชมไปป่ะน้องใบเตยไปช่วยกันด้วยนะคะ
อ่ามาค่ะมาค่ะ
มา
ก็นี่พอดี
อ่า
อาจจะ
อันนี้
น้องใบเตยร้องเพลงพี่สองคนเต้นผมทำ
ช่วยไม่ได้มาก
อ่ะดีมากค่ะ
อาหารเราให้ให้ให้เอาส่งมา
เอางี้ดีกว่านะพี่แป๋วเต้นน้ำฝนทานเออ
ระหว่างนี้มีเพลงประกอบ โอเคพี่ฝนจะเตรียมเต้นแล้วนะเอาละ
โอเค
อุปกรณ์ง่ายมากครับก็
อ่ะ
เอามา
มีโอริโอบดนะครับมีเนยที่อ่า
ค่ะ
melt แล้วก็คือ
ละลาย
ละลายเรียบร้อย
ละลาย
แล้ว
แล้ว
แล้วอ่า
ค่ะ
ก็ อ่ามีผงโกโก้คาราเมลวิปครีมแล้วก็ช็อกโกแลตชิพแล้วก็รวมถึงกล้วยหอมด้วย
อือฮึ อืม ช็อกโกแลตชิพ
ค่ะ
อืม
การทำง่ายมากครับก็คือตวงโอริโอเนี่ยใส่ไปนะครับในถ้วย
อือฮึ
อัตราส่วนที่ผสมกับเนยเนี่ยคือโอริโอสองแล้วก็เนยหนึ่ง
อ
ทำไมืมือสั่นอะตื่น
ม
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
เต้นเหรอ ตื่นเต้นเหรอไม่ต้องตื่นเต้นเราอยู่ในบ้านตัวเอง
อ่าก็โอริโอโอริโอสองมือ
เออ
เอออ่ะ
อ่าโอริโอสองเนยหนึ่งนั่นเองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็แล้วก็คลุกคลุกคลุกให้มัน
คลุกกัน
เข้ากัน
เพื่อที่จะให้มันจับตัวเป็นก้อนนะครับ
อ่
อ๋อ
โอริโอบดพอจับตัวเป็นก้อนเสร็จ
า
ค่ะ
พอได้
อ่
อืมอ่ะโชว์คุณผู้
อ่า
า
ชมนิดหนึ่งนี่นะคะก็จะเป็นให้เขาจับตัวเป็นก้อนเวลาที่เราทานพวกเอ่อพายหรืออะไรพวกเนี้ย
นี่นะครับ ใช่มาจะกรอบกรอบถูกต้องครับ
ใช่
อืม
อันนี้ก็
อ่าโชว์
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยพอเราได้ที่เรียบร้อยแล้วเราก็ตักใส่ใน
ครับ ใส่ในแม่พิมพ์หรือภาชนะ
อ่า ภาชนะอะไรอย่างนี้เราก็บดบด
อ่า
ได้ใส่ได้เลยครับ
ไม่ไม่ต้องเป็นถาดฟลอยก็ได้
ไม่ต้องเป็นถ่ายฟอยล์ก็ได้ครับเป็นอะไรก็ได้ครับ
อ่าฮะ
อย่างสมมติอยู่ที่บ้านเนี้ยพี่มีแบบถ้วยเล็กๆน่ารักน่ารักอะไรอย่างงี้ก็ได้เหมือน
ได้ได้ถ้วยเล็กๆได้หมด
ได
กันใช่
เลยค้รับ
เป็นแก้ว
ไหมคะ
ดู
ขึ้น
ก็เป็น
เหมือนทำง่ายๆเลยเนาะเมนูเขาเรียกอะไรนะ
อยู่กับ ใช่ บานอฟฟี่
บานอฟฟี่
บานอฟฟี่พาย
ทำง่ายมาก
โอ้
ค่ะ
ครับทำง่าย
แค่
บานอฟฟี่
จริง
จำชื่อก็จำไม่ได้แล้วค่ะ
พาย เอ
รู้จัก
ๆอ่า
อ
แต่ข้าวเหนียวสังขยา
สมมุติว่า
บานอฟฟี่เหรอ
สมมุติว่าอารมณ์คือหลังจากเราได้แม่พิมพ์อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเราก็จะนำนี่ไปแช่ในตู้เย็น
โอเค อ๋อ
ไปแช่ในตู้เย็นเพื่อที่จะให้จับตัวกันและก็คืออันนี้เป็น
ค่ะ
เออ
อันที่จับอาที่เราแช่ในตู้เย็นเรียบร้อยแล้ว
อ๋อนี่ใช่ละ
ก็คือน่าจะเต็มกว่า
ใบเตยชอบมะ
ชอบมากค่ะ
นี่กลัวอ้วนเหรอกลัวอ้วนเปล่า
ปกติแล้วแบบ เดี๋ยวก่อนนะปกติสาวๆจะชอบรับประทานเบเกอรี่ไงใบ
แต่ชอบค่ะ
อ๋อ
ใช
เตย
อืม
เหรอ
ก็ชอบเหมือน่กันใช่
ค่ะ
ใช่
ไหมคะ
หรอหรอ
ครับ
เอ
หรอ
เค้กพาย
อ
อุ้ยไม่รู้ค่ะพี่เป็นคนไม่ชอบอะไรที่อ้วนๆดูจากสรีระสิคะ
เข้าขากันเลยนะคะ แต่ ได้ข่าวเข้าเข้าอืมเข้าเดียวสังกยาเมื่อกี้เออไม่อ้วนเลยค่ะพี่แป๋วนะ
เหนื่อย อืม อย่าเลย
ครับผมแล้วต่อไปก็จะเป็นกล้วยนะครับ
มา
กล้วยอ่ะกล้วยกล้วย
หั่นไปแต่ว่าส่วนใหญ่จะไม่สั่นอ่าไม่ใส่ตรงตรงหัวกล้วยเพราะว่ามันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อะครับ
อืม อ๋อเดี๋ยวพี่ทานให้
อ๋อ เออ ตลอดเว อ่าแล้วก็หั่นกล้วยบางๆลงไป
หั่นกล้วยบางๆลงไป
ค่
เรียงเรียง
ครับเรียงๆสวยๆ
ะ
สวยๆ
ครับแล้วแต่คนอ่า
อืม นี่
ชอบมากน้อยแค่ไหน
มือสั่นระวังบาดมือนะ
<laughs> ตื่นเต้นครับตื่นเต้นตื่น
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ไม่ต้องตื่นเต้นลูกต่อไปเดี๋ยวหนูก็ต้องมานี่ใน
เต้น
เออ
เวทีนี้ใน Entertain นะคะ
น่าได้ครับ นี่อ่าให้น้องเม
อ่า
ช่วยเกลี่ย
อ่าใบเตยใบใบเตยทำงานเบามากค่ะ ก็ยืนช่วยฝ่าย
ใช่ค่ะเดี๋ยวรอชิม
ฝ่ายชายก็ได้
รอชิมอย่างเดียว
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 พวกเราสามคนก็รอชิมมันนะคะ
ได้ครับ
นะ
อ้าว
อ่าก็ประมาณ
อือหือ
เร็วๆดิหิวแล้ว
นี้
อ่าใจเย็นๆครับใจเย็นๆครับใจเย็น
มือสั่นมือสั่นมีดบาดเลยเด้อ
เดี๋ยวน้องรีบบาด
อ่า
คุณผู้ชมไม่ไม่ต้องดูนะคะกล้วยเกย
ค่ะ
อ่ะ
ขนมให้ดูมือน้อง
โอเคแล้วมั้ง
ขนาดนั้น
อ่าพอได้เสร็จแล้ว
โอเคค่ะ
อ่าสวยละ
ก็ตาม ต่อไปตามด้วยนี่เลยครับคาราเมลครับ
คาเมล
คาราเมลค่ะ
คาราเมลราดไปเลยครับ
เป็นสิ่งที่พี่ชอบมาก
ว้าว
อือ
อือ
นี่พอเสร็จจาก
หือ
หือ
ตรงนี้กินได้เลยหรือเปล่าคะ
ได้ได้รับประทานได้เลยครับผม
ได้เลยค่ะ
โอ้ยอย่างนี้เองนะคะที่เขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs>
<laughs> บานอฟฟี่
บานอฟฟี่พายอ่าฮะ
อ่าแล้วสุดท้ายก็คือใส่วิปครีมนั่นเองนะ
วิปครีม
ว้าวสวยอะเนี่ยวิปครีมมาแล้วค่ะ
ครับ
ว้าว
นี่
โอ้ ไม่อ้วนค่ะกินแล้วไม่อ้วน
โอ้ โห
ไม่อ้วนครับไม่อ้วนครับแล้วก็แต่งหน้า
เลยค่ะ ไม่เชื่อ
จริงๆแล้วถ้ามีเวลาพี่กีจะตีวิปครีมด้วยตัว
เอา
โอเค
เอง
ล่ะ
โอ้โอ้โทษครับ
โอ้ น่ากินมากๆคุณผู้ชมค่ะอันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าพร้อมจะรับประทานแล้วนะคะเพราะฉะนั้นพวกเรา
ใช่แล้ว
ต้องครับ
ขออนุญาตไปรับประทานแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับไปเจอกันที่เวทีฝั่งนู้นค่ะ
ค่ะ
สามกรกฎาคมนี้นะคะ อย่าลืมนะคะไปเลือกตั้งกันด้วยนะคะ
ครับคุณผู้ชมก็ยังอยู่กับผมกีกีรติสุภเดชกุลกับ Nine Entertain Weekend ครับแล้วก็
ค่ะใบเตยพรพจีสิริศรีค่ะวันนี้พี่กีคะเรามาอยู่กับพิธีกรสองสาวสุดฮอตในวงการบันเทิงค่ะจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก
นะ ครับ อืม นอกจาก พี่
พี่
พี่แป๋วภัทรวีกับพี่ฝนนันทการนั่นเองครับ
พี่แป๋วภัทรวี อ่าใช่
ค่ะ
สวัสดีคร
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ับสวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีอีกคัรั้งหนึ่งนะ
บ อ่
ะ
คะนี่
า
อะไรเนี่ย
หน้าตา
อะไรเนี่ยนันทกา
ผลงาน
ผลงาน
ผลงานของน้องกีเขาเมื่อสักครู่นี้เราก็ได้ไปทำบานอฟฟี่พายกันมานะคะ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
เอาล่ะก่อนที่น้ำน้ำฝนจะน้ำลายไหลนะคะวางก่อนนะคะเดี๋ยว
อ่า
<laughs>
ค่อย
โอเค
อ่า
ชิมกันจบรายการอืม
เรามาสัมภาษณ์
ขอ
ตอนนี้เราตอนนี้
กันก่อนดีกว่า
สัมภาษณ์
เราเป็นดาราแล้ว มีคนสัมภาษณ์แล้วโอเค
<laughs> ขอสัมภาษณ์กันก่อน
ค่ะ
เต็มที่
เอาละครับในฐานะที่พี่แป๋วแล้วก็พี่ฝนนะครับได้เป็นพิธีกรของ
ค่ะ
Nine Entertain เนี่ยผมอยากทราบว่ามีเทปไหนเนี่ยที่ประทับใจมากที่สุดเลยครับ
ค่ะ ใช่
อืมอ่ะพี่แป๋วก่อนดีกว่าค่ะ
เอาให้พี่แป๋วก่อนนะคะ
ค่ะ
ครับประทับใจครับ
ค่ะ
เทปที่พี่แป๋วประทับใจที่สุดก็คือเทปที่เกิดปัญหามากที่สุดอย่างที่เรานึกไม่ถึงมาก่อนค่ะนั่นก็คือวันนั้นเนี่ยเรามีการสัมภาษณ์คุณไกรสอนแสงอนันต์ทางโทรศัพท์นะคะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ซึ่งเวลาที่เราติดต่อกันทางโทรศัพท์นี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเราจะมีหูฟังซ่อนอยู่ในหูของเราด้วย
อืม
ครับ
เพื่อที่จะฟังว่าอีกฝั่งนึงเนี่ยเขาพูดอะไรและเราจะ
อืม
ค่ะ
ได้ถามตอบกับเขาได้นะคะ
ค่ะ
ครับผม
ปรากฏว่าระหว่างนั้นสายโทรศัพท์ได้ได้มีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้แต่ว่ามีการ on air นี่เป็นไปตามปกติค่ะ
แล้วเราแก้ปัญหายังไงล่ะครับ
โอ้นาทีนั้นก็คือพยายามจะส่งซิกกับข้างบนนะคะแต่คือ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 ภาพเนี่ยตอนนั้นหน้าจอเนี่ยมันอยู่ที่หน้าเราค่ะ
พลิกหน้าเราอย่างนี้เลย
อืมครับครับ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะแสดงบอกว่าไม่ได้ยินค่ะไม่ได้เพราะคุณผู้ชมจะ
ก็ไม่ได้
อืม
เห็นว่าเราบอกไม่ได้ยิน
อืม
เราก็ส่งสัญญาณด้วยสายตานะคะปรากฏว่าทีมงานกล้องทราบข้างบนทราบห้อง direct ก็คือ program producer ของเราอยู่พอดีทุกคน
ครับผม
ค่ะ
ทราบปัญหาแล้วเพราะฉะนั้นคำสั่งเขาก็คือให้เราพยักหน้าไปเรื่อยๆแล้วเมื่อไหร่ที่เขาพูดอะไรให้เราพูดตามเพราะเราเราจะไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินอะไรทั้ง
การตอบคำถาม
อ๋อ
สิ้น
ถูกต้องแต่ว่าในในวินาทีนั้นเนี่ย
ค่ะ
the show must go on ค่ะแต่ว่าการทำงานของทีมเราก็เห็นชัดเลยคือพอ
อืม
direct ข้างบนบอกว่าพูดประโยคนี้เราก็พูดตามเหมือนกับว่าเราได้ยินทุกอย่าง
อืม
แต่เราก็ต้องพยายามไม่ค่ะ
อืม
เพราะถ้าเราข่าวออกไปเนี่ยเราไม่ได้ยินอีกฝั่งเราจะไปค่อมคำ
ค่ะ
คอมคำเขา
เขาเขาจะรู้เลยว่าเราไม่ได้ยิน
ใช
วัน่นั้นเหตุการณ์ผ่านไปด้วยดีอย่างที่นึกไม่ถึงมาก่อนว่าต้องเจอเหตุการณ์นี้ในชีวิตก็เลยแบบประทับใจว่า อ๋อมันเป็นการทำงานแบบทีมที่ทำเป็นทีมเวิร์กที่ทำไปทุกอย่าง
อืมเรียกว่าเป็นทีมเวิร์ก
ผ่านไปโดยที่เนียนๆหน้าจอไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น
ใช่รู้ไหม
happy มากอืม
มันทำให้เรารู้สึกว่าแค่มองตาก็รู้ใจกับทีมงาน
อ่
อาจจะอ่ะ
กับอะไร อ่า
า
ใช่ไหมไม่ต้องใช้คำพูดนะแค่มองตาพี่แป๋วเนี่ยทีมงานทุกคนก็รู้เลยนะว่ามีปัญหา
อย่างนั้นเลย ใช่
อ่า
อะไรเกิดขึ้นตรง
คือหน้าอย่างนี้สอปัญหาตลอดมองไปปุ๊บ
<laughs> ไม่ใช
ครับผม
จ้
่อ่ะ
ค่ะก็เป็นการทำงานแบบ
ะ
professional ที่มาถามทางด้านพี่ฝนมั่งดีกว่าค่ะว่า
ค่ะ
ครับ
มีเทปไหนที่รู้สึกประทับใจเป็นพิเศษ
อื ม ของพี่นะคะปกติแล้วเนี่ยฝนเต่าจะไม่ค่อยได้เจอกัน
อ่า
นานๆทีถึงจะมีแบบมาเจอกันและครั้งแรกค่ะเป็นเทปที่ฝนประทับใจมากก็คือวันที่เป็นพิธีเสกสมรสระหว่างเคทมิดเดิลตัน
อ่า
อ๋อ
กับเจ้าชายวิลเลียมส์นั่นเองนะคะเ
อืม
ค่ะ
ป็นครั้งแรกค่ะที่ฝนกับพี่แป๋วเนี่ยได้มาจัดรายการคู่กันนะคะก็
อืม
ค่ะ
เป็นรายการสดด้วยนะเวลาที่เราจัดคู่กันเนี่ยมันก็เป็นอีกอารมณ์หนึ่งอีกอีกความรู้สึกหนึ่ง
ใช่ เป็นอารมณ์เสียเลย
นะ อารมณ์
โอเค
เป็นอีกอารมณ์หนึ่งนะปกติแล้วเนี่ยเราก็จะแบบว่ายืนอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนั้นมีพี่แป๋วมาอยู่หนูข้างๆด้วยก็
ไงต่อ ค่ะ อืมอืม
อืม
รู้สึกสนุกแล้วก็อุ่นใจ
ครับ อ่
เหมือนมีแม่
อืมเหมือน
ก็
า
มี
มาเป็น
จะเป็น
คุณแม่มาด้วย
อย่างที่เห็นตรงนี้นะคะสนุกสนานเฮฮาอยู่กันเป็น่คู่
ใช ใช่ค่ะ
อ่าฮ
ค่ะ
อือฮึ
ะ
อ่าแล้วต่อไปถ้าพูดถึงประทับใจไปแล้วมีเหตุการณ์ไหนไหมครับที่แบบหน้าแตก
อ่า
ออกอากาศแล้วหน้าแตกแบบตกใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ไม่มีค่ะ
เนี่ย
มั่นใจไม่มีค่ะมี
ไม่มี
จริงๆแล้วมี
<laughs> จริงๆแล้วมันมีทุกวัน
มีมี
คุณภาพ
มันมีมันมี
ทุกวันเออ
อ๋อโอเคครับ
มันมี
แต่เราก็เนียนๆไปเรื่อยนะคะบางครั้งพี่แป๋วพูดผิดมากจากศิลปะสามารถพูดว่าเป็นศิลปิ
เป็นศิลปิ
เราก็งงว่าพูดไปได้ยังไง หรืออ่านชื่อคนผิดแล้วผิดเลยคือรู้เลยว่าตายคนนี้ไม่รู้จักเงี้ยค่ะ
เออ
อ๋อ
แต่ว่ากลยุทธ์ค่ะทีมงานจะบอกเสมอว่าช่วยเนียนหน่อยเถอะเนียนไปเลยทำหน้าเหมือนรู้เงี้ยเออ
ค่ะ เนียนๆกันไป คือจริงๆแล้วเนี่ยการจัดรายการสดการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าคือเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เราพูดผิดหรืออะไรยังไงไปเนี่ยหรือว่าอะไรยังไงก็คือแบบอาจจะมันคือรายการสดกับความผิดพลาดเนี่ยมันอาจจะมีแบบเกิดขึ้นได้บ้างแต่ว่าเสน่ห์ของมันเนี่ยคือเราจะเอาความผิดพลาดนั้นเรารอดตัวได้ยังไงเออตรงนี้มากกว่าเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของรายการสดอือฮึ
มันมาคู่กัน อืม ก็ต้องทำให้คุณผู้ชมไม่รู้ว่าเราผลิต
ผิด
ผิด
เนียนๆไปเนียนๆอ่า
อ่าอย่างนี้
เห็นไหมอย่างนี้อย่างนี้
เนียนเลยเรา
อันนี้เป็น
เนียน
เก่ง
ตัวอย่าง
เนียนไป
อ่ะ
ทำเป็นตัวอย่างให้ดู
นี่เป็นตัวอย่าง
ใช่
อ่า
เท่านั้นนะคะอืม
นี่แหละแค่เริ่มก็ผลิต
เออ
แล้วตอนนี้เป็นยังไงครับมี
สนุกอ่ะ
รุ่นน้องสองคนมาเขย่าเวทีนะรู้สึก
ยังไงพี่เต๋า
รู้สึกกังวล
ยังไงครับรู้สึก
ยัง
ใจ
ยังไงกังวล
ไงคะ
ไหม
ใจไหมครับ
กล้าถามก็ต้ากล้าตอบนะคะ ทันทีที่รู้นะคะว่าเรามีโครงการรับน้องใหม่ใจนี่หล่นไปตะตุ่ม แล้วพี่แป๋วคิดตลอดเวลานะคะว่าพี่จะมีแผนสกัดดาวรุ่ง
โอ้โห
พี่จะทำทุกอย่างที่นางร้ายพึงทำ
อื
เตรียมตัวกลัวกลัวไหม
ม อืมกลัวไหมคะ
กลัวกลัวกลัวไหม
กลัวนิดนึงนะครับตอนนี้อ่ากลัวนิดนึงนะครับ
กลัวนิดนึงค่ะ
รัศมีแผ่ซ่านหลายป้า
อ่า เออ
แต่ว่าตอนนี้ไม่แล้วรู้สึกดีใจที่มีน้องๆมาราย่การเรามีสีสันมากขึ้นมีน้องๆเข้า
ใช
ค่ะขอบคุณ
มาเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
ปกติก็อยู่กันเนี้ย
ก็สร้างสีสันให้กับรายการ Nine Entertain นะคะแล้วก็ขอต้อนรับ
อืม
น้องทั้งสองคนนะคะน้องกีแล้วก็น้องใบเตยเนี่ยเข้า
ขอบคุณค่
นะครับ
สู่เวที
ะ
ครับ
Nine Entertain ด้วยนะคะ
ครับผม
อ่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวเตรียมพบกับ Nine Entertain นะครับเออวันนี้ผมทั้งสี่คนก็
อืม อ่ะ
ของหมดเวลาแล้วอ่ะ
มีอะไรจะพูดไหมคะขอบคุณหน่อยคุณ
อย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็น
ขอบคุณ
พ่อคุณแม่
ใจเย็นอ่
ต้องขอ
หรือว่าทุก
า
ค่ะ
ขอบคุณนะครับคุณพ่อคุณแม่ทุกคนแล้วก็อ่า
คนกำลังใจ
ผู้ใหญ่ทางอ
ค่
ค่ะ
สมทนะครับที่จัดกิจกรรมดีๆอย่าง
ะ
Nine Entertain Freshie ขึ้นมานะครับผม
ค่ะ แล้วก็
ค่ะ
แล้วก็
บริษัท Being Bebe นะคะเป็น
อ่า
ครับ
ผู้สนับสนุนหลักแล้วก็ขอส่วนตัวขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่
อ่า
ค่
อ่
ครอบครัวที่
ะ
า
สนับสนุนค่ะ
ค่ะของเราก็ขอเสริมนะคะขอบคุณทั้งอสมทนะคะขอบคุณผู้
ค่ะ
ครับ
สนับสนุนทุกท่านไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้โครงการของ
ใช่ ค่ะ
ครับ
เราเสร็จสิ้น
ค่ะ
ด้วยดีแล้วก็มีวันนี้นะคะ
สำเร็จนะถึงวันนี้
ค่ะ
โอเค
ค่ะ
น้องๆทำงานให้น้องลา
ได้ครับ
อ่าทำงาน
ปิด
โอเค
ทำงานค่ะอ่า
รายการโอเค
ได้ครับ
ปิดรายการเลย
ค่ะ
แล้วก็วันนี้ก็ช่วงนี้ก็หมดแล้วก็เดี๋ยวพบกับ Nine Entertain Night Live นะครับกับสีสันของเวทีการประกวด
หมดเวลาลงแล้ว
Nine
ค่ะ
อืม
Entertain Freshie ด้วยครับ
ค่ะ
ค่ะทั้งข่าวที่คุณอยากรู้แล้วก็ข่าวที่คุณควรรู้นะคะ สิบเก้านาฬิกาหลังจบละครบ้านนี้มีรักค่ะ
ครับวันนี้พวกเราทั้งสี่คนก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับไปแล้วครับสวัสดีคร
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสัดีค่ะ
บสวัสดีครับ